คันนี้เป็น City Hatchback เกรด เอส วี สีเทาโซนิกค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สีเทาโซนิกก็มีค่า สี่ หกพัน บาท คันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะสำหรับตัว เอส วี กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ตะแกรงเป็นลายอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของชายด้านล่างกันชนล่างนะคะ เป็นสีเดียวกับรถนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไม่ได้มีมาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ขนาดล้อ สิบห้า นิ้วค่ะ มือจับสีเดียวกับรถกระจกมองข้างครีบฉลามสีเดียวกับรถค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาดูด้านนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับรถและสีดำก็จะตัดเป็นอย่างนี้อ่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ในความพิเศษของ City Hatchback ก็สามารถพับเบาะได้หลากหลายแบบนี้เลยนะอ่าโปรโมชั่นดีมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือใช้แคมเปญ Double Smile ดาวน์น้อยนะคะ ผ่อนยาวสูงสุดได้ เก้าสิบหก งวดเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะสำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเป็นสีดำแล้วก็หลังคาเป็นสีเบจหน้าจอเครื่องเสียงขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Honda Sensing Walk Away Auto Lock อะไรต่างๆ สวยแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ติดไฟสองเท้าสีน้ำเงินด้วยค่ะ สวยมากๆ สนใจก็สอบถามโปรโมชั่นออยได้นะคะ ไม่สะดวกมารับรถเองก็มีบริการรถสไลด์นะคะ